เมื่อชะตากรรมดวงดาวและเขาเหล่านี้ตกอยู่ในมือของพวกคุณ คุณจะปกป้องพวกเขาไว้ได้นานแค่ไหน สองเราสองลิขิตฟ้า อาร์ พี จี Turn Based พี ซีGame เร็วๆนี้
สวัสดีค่ะ น้ำค่ะ ก็มาอยู่ใน episode ที่สองกันแล้วนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปผจญภัยกันต่อเลยค่ะ เป้าหมายต่อไปเลยนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะไปคุยกับ NPC ให้เขามอบ quest ให้ ว่าไปทำ quest ที่ไหน จากนั้นเดี๋ยวเราค่อยเอาตัวรอดกันต่อเลยค่ะ นี่ค่ะ NPC นะคะ คุยกับเขาค่ะ เขาจะมีตัวเลือกก็คือ May I see your inventory อันนี้คือขายของซื้อของค่ะ ส่วน Do you have any job ก็คือการของานค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้มีภารกิจเนี่ยก็จะมีเคลียร์ซอมบี้ก็คือฆ่าซอมบี้ให้หมดในพื้นที่นะคะ แล้วก็เฟ้นภารกิจตามหาของค่ะ ได้ของออกมาปั๊บก็เดินออกมาจากบ้านเลยค่ะ อันต่อมาก็คือไปขุดหลุมค่ะ เพราะว่าจะมีของฝังอยู่ค่ะ แนะนำว่าให้ทำภารกิจเคลียร์ซอมบี้เพื่อเป็นการฝึกในการดู layout ของบ้านหลังต่างๆด้วยค่ะ แล้วก็เป็นการค้นบ้านให้ทั่วไปในตัวด้วยค่ะ Accept ค่ะ ทีนี้นะคะ เราสามารถค้นของภายในบ้านของ NPC ได้ค่ะ อย่างตรงนี้ค่ะ เฮ้ มีเงินอยู่ด้วย ใครวางทิ้งไว้เอ่ย มีอะไรกินได้บ้างคะ ค้นได้เลยนะคะ เขาไม่ว่าเราค่ะ ที่เขาแอบซ่อนเราอยู่นี่แหละค่ะ โอ้โห น้ำผึ้งเลยเหรอคะ เอาไว้รักษาอาการบาดเจ็บค่ะ แล้วก็เวลาติดเชื้อนะคะ ขายของค่ะ ของที่ขายนี่ก็ต้องเป็นของที่เราไม่ได้ใช้จริง ๆนะคะ อย่างตะบองอันนี้นะคะนะไม่ได้ใช้อยู่แล้วค่ะ ก็ขอทิ้งขายไปเลยค่ะ ระเบิด เออเก็บไว้ดีไหมเนี่ย แต่น้ำก็ไม่ได้ใช้อยู่เหมือนกันนะคะเอ่อค้อนมีสองอันเหรอ เอาไว้ละกัน อืม น้ำมันรถอันนี้ขายเลยค่ะ แล้วก็ขายอันนี้เลยค่ะ ได้ละได้เงินมาเยอะแล้วค่ะแต่อ่าตัวสเตียรอยด์เนี่ยเก็บไว้ใช้ดีกว่าค่ะ NPC ก็จะมีขายของนะคะ เราก็ดูได้ค่ะว่ามีอะไรขายบ้าง แล้วก็ค่อยดอยมาซื้อค่ะ คือของที่เขาขายจะขายแพงอยู่แล้วนะคะ โอ้ยังซื้อไม่ได้เลยนี่นะ ไม่เป็นไรค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเราไปทำภารกิจกันเลยค่ะ เวลาเก็บของในเกมนี้เนี่ยแนะนำว่าให้เก็บไว้เป็นหมวดหมู่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ว่างเก็บหรืออะไรเงี้ยก็ค่อยใช้เวลาช่วงกลางคืนมาจัดของเอาค่ะ อ่า อะไรบ้างที่ควรเก็บนะ ถ่านค่ะ แบกไปแบกมามันก็เมื่อยเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ เฟือก เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เก็บเฟือกไม่ต้องค่ะ น้ำผึ้งเก็บไว้ ยาแก้อาการปวดหัว น้ำดื่ม อาหาร อาหารเอาไว้บางส่วนค่ะ กระสุนปืนเก็บไว้เลยค่ะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ใช้ในตอนแรกๆนี้ เอาขวด ขวดน้ำ สปริงเก็บไว้ค่ะ ไฟฉาย อุปกรณ์ให้แสงสว่างในตอนกลางคืน เก็บไว้เลยค่ะ เรามีคบเพลิงอยู่แล้วค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ก็คือของที่เราจะออกไปผจญภัยนะคะ ก็ต้องมีตัวนี้เลยค่ะ cloth fragment เอาไว้สำหรับในการ craft ตัว bandage คู่กับตัว aloe cream นะคะ แต่ว่าตอนนี้น่ะน้ำยังไม่ได้ up skill ในการ craft bandage มาค่ะ กาแฟเก็บเลยค่ะ แล้วก็เครื่องดื่มเอาไปให้หมดนะคะ แล้วก็อาหารบางส่วนค่ะ เผื่อเราหิวในตอนกลางวัน เผื่อเราหิวในระหว่างเดินทางค่ะ ประมาณนี้ค่ะสำหรับจุดที่จะมีการระบุ quest ไว้ก็คือจะเป็นจุดสีเหลืองอยู่ตรงนั้นนะคะ quest นะคะจะเป็น quest ที่ไม่จำกัดเวลา แต่ถ้าเกิดว่าเรารับ quest แล้วเนี่ย เราต้องทำให้เสร็จนะคะ เราจะตายไม่ได้ แล้วก็เราจะออกจากบ้านในพื้นที่เขตนั้นไม่ได้เหมือนกันค่ะ อ้าว ทำไมโลกกลมจังเลยคะ นี่มันเป็นบ้านของเรานี่คะ บ้านที่เราเพิ่งไปค้นของไงคะ เราค้นของในบ้านหลังนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ แล้วเวลาเราเข้าไปในบ้านเนี่ย ดูนะคะ ชั้นหนังสือก็จะว่าง แล้วก็ข้างบนก็จะว่างใช่ไหมล่ะคะ พอเรามาอยู่ตรงนี้ปุ๊บ กดเริ่ม quest เลยค่ะ ประตูบ้านจะปิด แล้วของทุกอย่างจะ spawn มาใหม่ค่ะ นี่ค่ะ หนังสือ spawn มาใหม่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีจุดสีแดงๆอยู่บนแผนที่บอกว่า ตรงไหนคือซอมบี้ที่เราต้องทำ quest เพื่อจัดการนะคะ อื้อหือ จะเข้ามากอดไม่ได้นะคะเนี่ย ก็ให้ระวังเรื่องนี้เอาไว้ด้วยนะคะ คือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ค้นบ้านเนี่ย มันจะกลายเป็นการ spawn ของซ้ำที่มีอยู่แล้วอะค่ะ นี่ค่ะที่ซ่อนของที่เดิมเลยค่ะ ยังไม่ได้กาวเลยค่ะ น้ำน่ะไม่ได้กาวนะคะ แต่ว่ากาวมันไม่มีจริงๆอะค่ะ โอ้ กางเกงตัวเดิมค่ะ scrap เลยค่ะ คือทำไมต้องเก็บเศษผ้าเอาไว้เยอะๆนะคะ เพราะว่าเอาไว้ทำ bandage ด้วย แล้วก็เอาไว้ทำพวก duct tape ด้วยค่ะ มันจำเป็นมากเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราปลูกฝ้ายแล้วเราปลูก cotton ใช้เองเนี่ย มันเปลืองเวลาแล้วมันก็ได้ผลผลิตได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ แนะนำว่าหาส่วนประกอบแบบเนี้ยแล้วก็เอาไว้ craft เองดีกว่านะคะ กด control เพื่อนั่งนะคะ จะได้เข้ามาในมุมอับแบบนี้ได้ค่ะ ได้ lockpick มาแล้วค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็น drop สีเหลืองนะคะ ซึ่ง drop ยากค่อนข้างยากเลยค่ะ ถ้าเรามี skill Lucky Looter นะคะ โอกาสที่เราจะได้จากซอมบี้ก็จะมีสูงมากขึ้นค่ะ ขึ้นอยู่กับโอกาสนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราได้ของอย่างเช่นถ้วยรางวัลอย่างนี้มานะคะ ให้ scrap ค่ะ เพราะว่าเวลาเรา scrap นะคะ มันจะได้อ่าเศษโลหะมามากกว่านะคะ มามากกว่า แล้วก็จะขายได้ราคาดีกว่าค่ะไอ้ทุบไปโดนค่ะ เฮ้ย กระโดดกระโดดหลบ โอ้ยมึนค่ะมึนค่ะ ติดเชื้อไหมเนี่ย ติดเชื้อไหมเนี่ย <laughs> โอ้โหมึนเลยค่ะ โดนตบมึนเลยค่ะเอ้ยดีนะคะ ไม่ติดเชื้อ เรียบร้อยค่ะ ก็ถือว่าทำภารกิจสำเร็จค่ะ นี่ค่ะ ได้อุปกรณ์มาด้วยค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราได้ modulation อะไรมานะคะ ในช่วงต้นเกมเนี่ยแนะนำว่าให้สวมเอาไว้เลยค่ะ คือพยายามหาที่ไหนก็ได้นะคะ ที่เราจะพอสวมอุปกรณ์ได้ค่ะ เพราะว่ามันจะได้ประหยัดช่องเก็บของแบบนี้ไงคะ นี่ค่ะ ประหยัดเลยค่ะ ยา ได้วิตามินมา แป๊บเดียวหกโมงเย็นแล้วอะค่ะ ดูสิคะ ได้สเตียรอยด์มาสองอันแล้วค่ะ ทีนี้ก็ไปส่ง quest กันเลยค่ะ แต่ก่อนจะส่ง quest เดี๋ยวน้ำขอแวะบ้านหลังนี้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ ได้ repair kit มาค่ะ อ่า มีของซ่อนจริงๆด้วยค่ะ ธนูนี่ไม่ต้องใช้ก็ scrap ไป เม็ดกาแฟไม่ต้องใช้ ยา โอ๊ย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 ยังไม่ตายนะคะนั่นน่ะ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้หม้อนะคะ มันจะมีหม้อที่วางอยู่แบบนี้ด้วยค่ะ กดมาเลยค่ะ ก็จะเป็นการเก็บหม้อมาใช้ค่ะ คือไอเทมบางอย่างมันก็จะเนียนอยู่กับฉากนะคะ ลองสำรวจดูดีๆด้วยล่ะ โอ้ยสี่ทุ่มแล้วค่ะ เฮ้ย มืดเลยอ่ะ มันมีตัวคลานนี่นะคะ ระวังด้วย อืม กดคลิกขวาเพื่อวาง torch นะ อ้า ต่อยค่ะ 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 โอ้โห มันวิ่งมาเลยค่ะ โอ้โห ต่อยค่ะ ใช้หมัดนี่แหละค่ะ หมัดนี่แหละค่ะ หมัดค่ะ สู้เพื่อเอาชีวิตรอดค่ะ หมัดค่ะ หมัดค่ะ หมัดต่อยหัวระเบิดค่ะ อ้า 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 รักษา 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 อ้า มาจากไหนคะเนี่ย น้ำ น้ำว่าน้ำ น้ำโอเคแล้วนะคะเนี่ย แต่ดูท่าจะไม่โอเคจริงๆค่ะ ปีนมาได้ยังไงคะเนี่ย แล้วตอนนี้ก็คือดีนะคะเนี่ยที่ไม่ติดเชื้อนะคะเนี่ย โอ้ย แต่ได้แผลเปิดมาเลยค่ะ แผลเปิดนี่คือน้าไปตีกับเขาก่อนเหรอคะ เปล่าค่ะ หมายถึงว่าแผลมันเปิดนะคะ ก็ระวังนะคะ คือบางทีเราแคมป์ตอนกลางคืนเนี่ย พวกซอมบี้มันสามารถ spot เรา แล้วก็หาเราจนจนเจอได้นะ อันตรายมากเลย ดีนะนี่ที่มีพยาบาลอยู่เยอะนะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ อยู่ข้างล่างเต็มเลยค่ะ โอ้โห ว้าย ตกลงมาค่ะ น้ำตกลงมาค่ะ น้ำตกลงมา เออ อ่า น้ำไม่รอดแล้วค่ะ มืดก็มืดค่ะ ตกลงมาค่ะ ทายาหม่องยี่สิบกล่องก็ไม่หายค่ะ อ่า ดีนะวางเตียงไว้แล้ว ฮือ ฮือ เอาละค่ะ เราก็จะมา spawn ใหม่ค่ะ ทีนี้ก็อย่าดื้อไปไหนนะคะ อยู่ที่นี่ละค่ะ เราทำอะไรไม่ได้ค่ะ เพราะว่าพวกซอมบี้เนี่ยมันโหดมากตอนกลางคืนค่ะ ในช่วงเราที่เป็นเลเวลต้นๆอย่างเงี้ยค่ะ เราเอาตัวรอดไม่ได้อยู่แล้วนะคะ สิ่งที่ต้องระวังอย่างต่อมาก็คือสัตว์ป่าในเกมนี้แหละค่ะ อย่างเช่นหมา เสือ แล้วก็พวกนก แล้วก็หมีค่ะ พวกนี้อึดมากเลยค่ะ ปืนยิงก็ยิงไม่ตายค่ะ <laughs> กว่าจะตายค่ะ หมดแม็กค่ะ ตีนั้นนี่ไม่ไม่ไกลกันมากค่ะ แล้วก็แค่กลับมาที่จุดที่มันมีของอยู่นะคะ เราก็จะได้ของเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ เป็นจุดสิ้นสุดของดันค่ะ ได้ปืนลูกซองเวลสามมาค่ะ แต่ยิงได้ทีละนัดค่ะ ปืนลูกซองแบบเบื้องต้นนะคะ มันยิงได้ทีละนัดเองค่ะ แล้วก็ reload ก็ reload ช้านะคะ ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ค่ะ ในการเอาไว้ใช้ตัวรอด คือมันเหมาะเอาไว้สำหรับในการยิงประตูมากกว่าค่ะ โอ้โห ได้อุปกรณ์ทำ mod ค่ะ มาค่ะ มาค่ะ สำหรับ NPC เนี่ยเขาจะเปิดในช่วงหกโมงเช้าจนถึงจนถึงสี่ทุ่มนะคะ นี่ค่ะ เราก็มาส่ง quest นะคะ เวลาเรามาส่ง quest เนี่ย เราจะได้ทั้งเลเวล แล้วก็จะได้เงินเพิ่มด้วยค่ะ แล้วก็จะได้เลือกอุปกรณ์ค่ะ แนะนำว่าอันอย่างอันเนี้ยน้ำเอากระสุนปืนมาดีกว่าค่ะ เสร็จแล้วก็ขายของค่ะ นี่เห็นไหมคะเลเวลขึ้นเลยค่ะ แจกเลเวลฟรีอย่างนี้ใครไม่ชอบล่ะคะ นี่ค่ะจำตัวทองเหลืองได้ไหมคะ ทองเหลืองเนี่ยสามารถเอามาทำเป็นกระสุนปืนได้นะคะ แต่ว่าในช่วงต้นของเกมเนี่ยแนะนำว่าขายเพื่อเอาเงินดีกว่าค่ะจำเป็นนะคะเงินน่ะ เออ แล้วก็ขวดที่เก็บมาเนี่ย สามารถขายได้นะคะ แต่ว่าเก็บเอาไว้ใส่น้ำค่ะเผื่อเราต้องทำกาแฟเยอะๆ ก็จะได้มีไว้ดื่มค่ะ เอาล่ะ มีอะไรขายได้อีกไหมเอ่ย โอเคค่ะ นอกจากขายหน้าแล้วก็คงไม่มีอย่างอื่นแล้วค่ะ ไปไม่ชินกันเหรอ เลเวลสามเหรอ หาเก็บเอาก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องซื้อนะคะ เปลืองเงินค่ะ รู้สึกว่าน้ำจะไปอ่านหนังสือเล่มนี้มาได้นะคะ แต่ได้รู้วิธีในการทำหมวก mining helmet นะคะ อ่า mining แต่ว่ามันทำออกมาแล้วมันคงจะไม่มี mod หรือเปล่าคะ จริงสิมันต้องซ่อมนี่นี่เนาะ เออ ถ้าจะซ่อมเนี่ยต้องใช้อะไรอ่ะ อ๋อ ต้องใช้ repair kit ด้วยสำหรับ repair kit นะคะ ก็คือจะใช้ซ่อมอุปกรณ์ที่เป็นเกี่ยวกับเหล็กทั่วไปค่ะ มันใกล้พังแล้วค่ะ ก็ต้องซ่อมนะคะ มาแล้วค่ะ ดีเหมือนใหม่ค่ะอ่ามีเสียงเครื่องบินมาแล้วค่ะ supply drop supply drop นู่นอยู่นู่นค่ะ แต่ supply drop เนี่ยยังไม่ต้องรีบไปเอานะคะ เพราะว่าเวลามันอยู่ เวลาเขาจะ drop เนี่ยมันจะ drop ไกลมากๆค่ะ แล้วมันจะใช้เวลาในการเดินทาง อันตรายนะคะ แล้วก็เสียเวลาไปโดยเปล่าๆประโยชน์ด้วยค่ะ การที่เราทำ quest ของ NPC เนี่ย เราจะรู้ไปในตัวด้วยนะว่า บ้านหลังไหนเนี่ยมันเป็นบ้านเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามนะ เพราะว่า quest เลเวลหนึ่งเนี่ยก็จะจำกัดไว้ให้เราเนี่ยเป็นคนทำใช่ไหมล่ะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น quest ยากๆอย่างเช่นเลเวลแปดเลเวลสิบอย่างเงี้ย ก็จะเป็นของคนอื่นๆที่เขาเก่งกว่าเราอะค่ะ มันก็จะเป็นสถานที่ที่แบบว่ามันกว้างมากใช้เวลาเคลียร์แบบ สองสาม วันเลยล่ะค่ะ นี่ค่ะที่นี่ล่ะค่ะ ทีนี้นะคะ การเคลียร์นะคะมีสองวิธีนะคะ อย่างแรกเลย รับ quest แล้วก็เคลียร์ของเลยค่ะ กับอย่างที่สองนะคะ อย่าเพิ่งกดรับ quest นะคะ เข้าไปค้นหาของข้างในนี้ก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยออกมากดอีกทีนึงค่ะ เราจะได้ของเหมือน double เลยล่ะค่ะ ที่ให้ทำแบบนี้เพราะว่าบางทีเนี่ยเราไม่รู้ layout อะค่ะ ว่าตรงไหนมีซอมบี้บ้างตรงไหนมีหีบมีสมบัติมี safe หรือเปล่าอะค่ะ ถ้าเรารู้เราจะได้วางแผนในการมาฟาร์มในอนาคตได้นั่นเองค่ะ แล้วอย่างที่น้ำบอกนะคะว่าของเนี่ยมัน spawn ทุกเจ็ดวัน นั่นเท่ากับว่าอ่าเจ็ดวันเนี่ยคือนับจากวันที่เราค้นนะคะ ไม่ได้นับจากวันที่เจ็ดจริงๆนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นโอกาสของเราค่ะ เราจะได้วางแผนได้ถูกด้วยค่ะว่าเราจะทำยังไงนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นหนึ่งใน trick ที่คนเล่นไม่รู้นะคะ นี่ค่ะเก้าอี้ออฟฟิศค่ะ เอาเก้าอี้ออฟฟิศมานะ แล้วก็มา scrap อย่างนี้ค่ะ เราจะได้หนังออกมาค่ะ นี่ค่ะวิธีการหาหนังในเมืองนะคะ เราไม่ต้องไปฆ่าพวกอ่าพวกหมีพวกเสือพวกหมาเหมือนเมื่อก่อนแล้วค่ะ เราสามารถใช้วิธีการนี้เพื่อให้ได้เศษหนังมาได้เหมือนกันค่ะ เป็นไงคะง่ายขึ้นไหมคะ นี่ค่ะ อื้อหือเจอที่เก็บของอย่างดีทั้งสองที่เลยล่ะค่ะ โอกาสที่เราจะได้ปืนสั้นมาจากตรงเนี้ยมีสูงมากเลยนะคะ ถือว่าเป็นของดีเลยล่ะค่ะ นี่ค่ะโพลิเมอร์ นี่ค่ะตู้เซฟค่ะ เจอตู้เซฟแล้วค่ะ โอ้โห โชคดีอะไรอย่างนี้คะอ้ายแต่ว่าเราไม่มีอุปกรณ์ในการพังเซฟอะสิอ้ายทำยังไงดีคะเนี่ย อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวค้นให้ทั่วก่อนนะคะ เผื่อจะมีอุปกรณ์ช่วยพัง โอ้โห ของดีนะคะเนี่ย ตัว blast radiation นะคะ เอามาย่อยเนี่ยเราจะได้เป็นทองเหลืองเยอะมากเลยค่ะ ระวังนะคะเนี่ยมีกับดักนะคะเนี่ย เห็นไหมคะเนี่ย <laughs> ประสบการณ์ค่ะ กระสุนปืน อันนี้คือน่าจะสิ้นสุด dungeon แล้วล่ะค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พอเราหาของแบบนี้เสร็จเนี่ย เราก็ค่อยลงไปกดรับ quest ด้านล่างค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ มันมี safe อยู่ด้านล่างใช่ไหมล่ะคะ safe ด้านล่างนั่นแหละค่ะ เราต้องไปแกะออกมาให้ได้ก่อนนะคะ แล้วเราจะได้สองเท่าเลยล่ะค่ะ ก็คือว่ากดพัง safe เสร็จแล้วก็ re safe ค่ะ ทีนี้นะการจะเปิด safe มีสองวิธีนะคะ วิธีการแรกก็คือเอาค้อนทุบค่ะ หรือเอาอย่างเช่น ขวานไม้อย่างนี้ก็ได้ค่ะ ทุบไปเรื่อยๆจนกว่าจะแตกค่ะ ถ้าทุบแบบนี้นะคะ เสร็จพรุ่งนี้เช้าค่ะ เสียเวลาค่ะ ถ้าคุณผู้ชมนะคะ มีตัว lockpick ตัวนี้นะคะ เนี่ยมีอยู่แปดอันใช่ไหม กด E ค่ะ ค้างไว้ แล้วก็ให้เลือก pick lock ตรงนี้ค่ะ ตัวละครของเราก็จะใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งค่ะในการปลดล็อกค่ะ อันนี้จะประหยัดเวลาที่สุดแล้วก็ประหยัดแรงด้วยค่ะ โอ้โห ทีเดียวได้เลยค่ะ อ่า แล้วได้มาแค่อันเดียว แล้วได้มาแค่อันเดียวนะคะ ใจร้ายมากเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนนี้มันจะสี่ทุ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวน้ำขอขึ้นไปหลบข้างบนก่อนแล้วกันนะคะ คงไม่ได้ทำ quest ในตอนนี้หรอกค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนเช้านะคะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ อะไรนั่นนะคะหมีค่ะหมีค่ะ It's a bear ค่ะ It's a bear ค่ะว้ามีหมีระหว่างทางกลับบ้านค่ะ โอ้แย่แล้วค่ะ เฮ้ยหมาหมาหมา น้องหมา อันตรายค่ะ อันตรายค่ะ หมาอันตรายนะคะ บอกเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ทีเดียวค่ะ ทีนี้ก็ต้องเก็บเนื้อมาค่ะ <laughs> อันนี้อย่าดราม่านะคะ คือเราต้องเอาไปทำมาม่าค่ะ ไม่ใช่ค่ะ <laughs> อย่าดราม่านะคะ คือมันเป็นเกมค่ะ เราเอากระดูกมานะคะ สามารถมาทำเป็น bone knife สิ่งนี้ได้ค่ะ เพราะว่าเราก็ต้องใช้ในการแล่เนื้อสัตว์นะคะ เอาละค่ะ ค้นของต่อค่ะ หมีสองตัว มันเห็นแล้วละค่ะ เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้ว เห็นน้ำแล้ว โอ้โอ้ย เอ้ยไม่เอาหมีค่ะ ใจเย็นค่ะ เขายังไม่เห็นเรา เขายังไม่เห็นเรา อ้ายมาแล้วค่ะ มาแล้ว มาแล้ว หมีมันตบแรงมากเลยค่ะ โอ้ตายค่ะ ตายค่ะ สู้ไม่ได้ค่ะ สู้หมีไม่ได้ค่ะ อือหือถึงได้บอกไงคะว่าจุดที่น้ำสปอนน่ะ มันเป็นจุดที่อันตรายมากค่ะ เพราะว่ามันมีหมีอยู่ค่ะ ทีนี้จะสู้หมีเนี่ยสู้ไม่ได้ค่ะ ใช้ธนูยิงก็ไม่ตายค่ะ ใช้ปืนยิงก็ยิงจนหมดแม็กค่ะ อืม เอายังไงดีล่ะคะเนี่ยถึงจะไปกู้ของได้ค่ะ เอาละค่ะ ก็ต้องให้ระวังเรื่องพวกสัตว์พวกนี้เอาไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคในการฟาร์มของน้ำนะคะ ก็สำหรับ episode นี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะที่เข้ามารับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีนะคะ